รถตู้หน้ายาวเข้าใหม่คันนี้แต่ง วี ไอ พี ครบชุด ไม่ว่าจะเป็นจอทีวีเครื่องเสียงแน่นนะคะ ใครที่สนใจไปวิ่งงานทำทัวร์ท่องเที่ยวนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์สุดๆนะคะ ปี สองพันยี่สิบ เกียร์ธรรมดา หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทค่ะลูกค้าสีขาวเดิมโรงงานนะคะ เป็นรถหน่วยงานรัฐปลดระวางวิ่งน้อยใช้งานน้อยนะคะ ท่านใดที่สนใจ อยากจะไปเอาทำทัวร์หรือท่องเที่ยวหรือใช้ในครอบครัวนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะลูกค้าสีขาวเดิมโรงงานนะคะโคมไฟหน้าใสแจ๋วไม่มีไม่มีเหลืองไม่มีหมองไม่มีมัว ฟิล์มเดิมโรงงานค่ะลูกค้า รถรับประกันหลังการขายรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์นะคะ ไล่มารอบคันค่ะลูกค้าบอกเลยว่าตำหนิแทบหาไม่เจอนะคะ สำหรับคันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ด้านหน้าได้หน้าจอ Android สิบ นิ้วนะคะ ระบบแสงสีเสียงคือติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้า เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ เบาะหน้าก็เป็นเบาะหนังนะคะ ไม่มีรอยขาดฟองน้ำหนาๆค่ะลูกค้า นี่นะคะ ช่องเก็บของก็มี book service มาให้เรียบร้อยนะคะ ใครที่สนใจรถตู้แต่ง วี ไอ พี ราคาไม่สูงน้องเอแนะนำคันนี้เลยค่ะลูกค้า เบาะ วี ไอ พี สามแถวนะคะ แถวหลังสุดนะคะสี่ที่นั่งนะคะ เบาะแถวหลังผ่าแยกให้แล้ว แถวกลางสามนะคะสามก็เป็นนะคะ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบที่นั่งแถวหลังไม่รวมคนขับนะคะ ลูกค้า หลังคาด้านบนก็แปะ วี ไอ พี Air Microbus นะคะ เรียกได้ว่าเครื่องเสียงนะคะ จุกๆกันไปเลย Power Amp เราก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะลำโพงเสียงแหลมเราก็มีให้นะคะ เรียกได้ว่านะคะคลึกครื้นกันทั้งระบบแน่นอนค่ะ ใครขึ้นคันนี้นะคะผ้าม่านมีมาให้ครบค้อนที่ทุบกระจกมีมาให้ เจ้าของเดิมดูแลดีนะคะ พรมปูมาให้แล้วค่ะ ลูกค้าเรียกได้ว่านะคะ รถสวยกิ๊กกันเลยทีเดียว แล้วก็ไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ อาร์คหลังคาด้านบนก็สามารถดูกันได้เลยค่ะ ลูกค้า ใครสนใจสีไหนก็สามารถทักมาคุยทักมาสอบถามเซลล์เอได้นะคะ อยากได้ประมาณไหน สำหรับร่องรอยการใช้งานนะคะ ลูกค้าบอกได้เลยว่า เล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่มีผลกับตัวรถนะคะ ไม่มีผลกับการใช้งาน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ รับประกันหลังการขายโปรโมชั่นของเรานะคะ ลูกค้าที่รับรถไปแล้วมีรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ แล้วก็มีในส่วนของรับประกันนะคะ มีโปรช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ สอง ปี เกิดเหตุฉุกเฉินกุญแจติดในรถ น้ำมันหมดยางแตกนะคะ สามารถยกหูได้เลยค่ะลูกค้า เรานะคะ ซื้อไว้ให้ลูกค้า สอง ปีนะคะ ขอความช่วยเหลือได้เลยทั่วประเทศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ คันนี้นะคะก็ระบบไฟ ไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอย เช็คให้เรียบร้อยหมดติดหมดทุกดวง กล้องมองหลังก็มีมาให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันค่ะ ลำโพงเรียกได้ว่าอยู่เกือบทุกจุดจริงๆนะคะ แล้วก็ยังมีพื้นที่ว่างไว้ให้วางกระเป๋าสัมภาระ ของลูกทัวร์ได้นะคะ ของลูกค้าได้ วางสัมภาระได้อยู่นะคะ ลูกค้ายังมีพื้นที่ว่างอยู่นะคะ นี่ ออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัดนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทย ถ้าเกิดว่าสนใจก็โทรหาเซลล์เอได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก ค่ะ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก ปรึกษาเอกสารกันได้นะคะทำอาชีพอะไรอยู่ก็แล้วแต่ค้าขายพนักงานเงินเดือน หรือข้าราชการเกษียณนะคะ สามารถใช้เอกสารที่เกี่ยวเนื่องกับเราทำได้เลย อย่างข้าราชการเกษียณนะคะ ลูกค้าก็ใช้ในส่วนของหนังสือรับรองเงินเดือนได้นะคะ ลูกค้าบัตรประชาชนทะเบียนบ้านสามอย่างเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นชาวสวนนะคะ เอกสารสวนสปกทบห้าสำเนาโฉนดนะคะสำเนาสมุดเกษตรกรเล่มเขียว ใช้แค่สำเนานะคะ ลูกค้าในการประเมินรายได้นะคะ เราจะดูว่าสวนกี่ไร่นะคะสวนทุเรียนสามไร่ก็พอนะคะ ลูกค้า สวนติดพ่อติดแม่ลูกอยากจะซื้อ ก็ใช้สวนพ่อแม่ได้นะคะ เอามาใช้ได้เลย แต่ถ้าเป็นอาชีพรับเหมานะคะ สัญญารับเหมาทะเบียนการค้า มีอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ลูกค้า เจ้าของร้านเจ้าของกิจการนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีทะเบียนการค้าเนี่ยทะเบียนการค้า ใครไม่มีนะคะ ลูกค้า ก็สามารถใช้ เอกสารอื่นแทนได้ ใครไม่เข้าใจก็สามารถโทรหาเซลล์เอได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก เดี๋ยวน้องเอจะพาไปชมห้องเครื่องรถคันนี้กันต่อเลยจ้า ตามมาเลยค่ะลูกค้า มาเลยจ้า เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องไปพร้อมๆกันนะคะ มาดูหัวน็อตแผงด้านหน้ากันก่อนเลยค่ะลูกค้า หัวน็อตไม่มีรอยขยับนะคะ หัวน็อต แล้วก็คานด้านหน้า หัวน็อตก็ไม่มีรอยขยับเกลียวเดิมโรงงานนะคะ คานเดิมแน่นอนค่ะลูกค้ารถไม่มีชนหนักมานะคะ เกลียวน็อตไม่แตกค่ะ ใครมีเพื่อนเป็นช่างมีทีมงานเป็นช่างสามารถพาเข้ามาดูรถเองได้นะคะ รถจอดอยู่สาขาสนามบินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ เสรีไทยรถสวยมีสามสาขาค่ะลูกค้า สาขานี้อยู่สาขาสุราษฎร์นะคะ ใกล้กับสนามบินสุราษฎร์แค่หนึ่งกิโลเท่านั้นนะคะ หัวน็อตค่ะลูกค้านะคะ ด้านหน้า เกลียวน็อตไม่แตกนะคะ หัวน็อตฝากระโปรง แล้วก็เครื่องหมายมอกก็ยังมีมาให้นะคะ ลูกค้าฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะ หัวน็อตซ้ายขวาเกลียวน็อตไม่แตกค่ะ ห้องเครื่อง ก็สวยๆใหม่ๆกันเลยทีเดียว หัวน็อตทุกตัวของห้องเครื่องไม่มีรอยขยับเกลียวน็อตไม่แตก ซูมให้ดูได้ทุกจุดนะคะส่องให้ดูได้ทุกมุม รถหน่วยงานรัฐลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ ผ่านการตรวจเช็คมาเป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่ามีสัญญานะคะ ในสัญญาเขาจะมีให้ตรวจเช็ครถตามระยะ แล้วก็มาถึงเราเราก็ถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยก่อนปล่อย ของเหลวถ่ายให้นะคะ น้ำมันเครื่องถ่ายให้ หนึ่งหมื่น กิโลค่ะ วิ่งยาวๆไปได้เลยนะคะ รถรับประกันหลังการขายรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ค่ะ ทุกคันเลยนะคะ สบายใจได้ แผ่นเพจค่ะ หมายเลขเครื่องหมายเลขคัทรีนะคะ ต้องตรงกับสำเนาหน้าเล่ม หมุดเดิมไม่มีรอยตอกซ้ำไม่มีรอยงัดแงะนะคะ เพราะฉะนั้นสบายใจหายห่วงรถคันนี้เดิมๆกันเลยทีเดียว ออกได้ทุกจังหวัดออกได้ทุกอาชีพ ใครไม่มั่นใจมีเพื่อนเป็นช่างมีทีมงานเป็นช่าง ก็สามารถพาเข้ามาดูรถได้โทรหาเซลล์เอได้นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะ พาช่างมาดูได้เลย หรือไม่สะดวกมานะคะ ลูกค้าออนไลน์ โทรตรงเข้ามาขอรูปเบื้องต้นขอเปิดกล้องวิดีโอคอลดูหัวน็อตตามจุดต่างๆได้ หรือขอผลตรวจรถโดนใจได้นะคะ ลูกค้าของเราตรวจรถ สองร้อย กว่าจุดด้วยสบายใจได้ทุกฝ่ายกันเลยทีเดียวนะคะ ย้ำเงื่อนไขกันอีกสักนิดนึงนะคะ ลูกค้าสำหรับนะคะ เงื่อนไขการออกรถอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะคะ อายุงานน้อยก็ออกได้นะคะ หรือพนักงานรัฐวิสาหกิจทำงานได้เดือนเดียว สอง เดือนอยากจะมีรถก็สามารถซื้อได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าบรรจุแล้ว ในส่วนของพนักงาน รัฐวิสาหกิจ แล้วก็พนักงานเอกชน เอกสารที่ใช้ก็จะมีหนังสือรับรองเงินเดือน หรือใครมีสลิปใช้สลิปได้เลยย้อนหลัง หก เดือน ใช้หนังสือรับรองเงินเดือนหรือสลิปอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็ทะเบียนบ้านบัตรประชาชน แล้วก็ statement ที่เงินเดือนเข้าย้อนหลังนะคะ ส่วนอาชีพค้าขายใช้อะไรบ้างนะคะ อาชีพค้าขายนะคะ ใครจดทะเบียนการค้ายื่นทะเบียนการค้า ใครไม่มีทะเบียนการค้าก็อาจจะมีสัญญาเช่า หรือเสียภาษีป้าย อะไรก็แล้วแต่ที่ยื่นว่าเราได้ทำกิจการนี้จริงเป็นชื่อเรา หรือบิลซื้อของก็ได้ค่ะลูกค้า เอกสารอะไรก็ได้ที่เชื่อมโยงว่าเราทำอาชีพนี้จริงนะคะ ส่วนอาชีพรับเหมาก่อสร้าง ใครมีสัญญารับเหมา ยื่นสัญญารับเหมา ใครไม่มีก็เอาบิลซื้อของก็ได้ค่ะลูกค้า โทรหาน้องเอได้ปรึกษากันเข้ามาได้นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก ปรึกษาได้ออกได้ทุกอาชีพนะคะ รถสวยขนาดนี้ยังไงก็คุ้มค่ะลูกค้ารถหน่วยงานรัฐนะคะ ของเรารับรถป้ายฟ้าแท้ ป้ายเหลืองเราไม่รับเข้านะคะ เอาเฉพาะรถนะคะที่เดิมๆนะคะ วิ่งเยอะเราก็ไม่เอานะคะ ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมก็ไม่เอามาจอดสบายใจได้นะคะ ลูกค้า เพราะฉะนั้นใครสนใจรถไปวิ่งทำทัวร์ท่องเที่ยวนะคะ ก็สามารถปรึกษากันเข้ามาได้เลยนะคะ โทรตรงหาเซลเอที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก ลูกค้าออนไลน์ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยนะคะ ก็สามารถโทรมาได้นะคะ เช็คเงินดาวน์ยอดผ่อนกันเข้ามาได้ ถ้าสนใจก็จับจองเข้าบัญชีบริษัท สามพัน นะคะ ถ้าเป็นรถตู้จอง สามพัน นะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทย เตรียมเอกสารให้ครบจัดผ่านแล้วนะคะ ไม่สะดวกมารับรถเราบริการส่ง รถไปถึงไม่สวยไม่ตรงปกนะคะ สามารถยกเลิกได้เลยหรือเปลี่ยนคันได้นะคะ เราคืนมัดจำให้เต็มจำนวนค่ะลูกค้า เสรีไทยมี สาม สาขานะคะ สาขากรุงเทพอยู่หนองจอกมีนบุรี สาขาสุราษฎร์ธานีมี สอง สาขา สี่แยกตาปานกับสาขาสนามบินที่น้องเอทำคลิปอยู่ตอนนี้นะคะ ลูกค้า สาขาสนามบินนะคะ อยู่ใกล้มอตาปีเก่า อยู่ใกล้สนามบินสุราษฎร์แค่ หนึ่ง กิโลเท่านั้นนะคะ ใครมาไม่ถูกก็สามารถยกหูหาเซลเอได้นะคะ ออกได้ทุกจังหวัดออกได้ทุกอาชีพ ช่วยทุกคันดันทุกเคสทำอาชีพอะไรอยู่ก็แล้วแต่ลองทักมาคุยทักมาสอบถามกันก่อนนะคะ ไม่สะดวกมาก็มีบริการส่งถึงบ้านนะคะ จัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านค่ะลูกค้านะคะ เงื่อนไขการดูแลหลังการขายเราก็มีมาให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นประกันเครื่องยนต์เกียร์หรือโปรช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ สอง ปีนะคะ ตัดสินใจกันได้ไม่ยากค่ะ ใครสนใจก็สามารถโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก เซลเอเสรีไทยรถสวยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสค่ะลูกค้า อย่าลืมยกหูมานะคะ